รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับแฟนๆที่หลงไหลในการถอดรหัสทุกท่านวันนี้เรามาเอาใจช่วยแชมป์หนึ่งสมัยอย่างคุณนัทกันต่อว่าเขาจะสามารถรักษาแชมป์สมัยที่สองไว้ได้หรือไม่ไปชมความสนุกกันต่อเลยดีกว่าครับ
คุณนัทครับ
ครับ
แชมป์สมัยแรกผ่านไปเรียบร้อยวันนี้เรามาเริ่มกันใหม่ กับการป้องกันแชมป์สมัยที่สองด้วยเงินเก็บสตาร์ทเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งสมัยสมัยที่สองเอาเท่าไหร่ดี
สักสองหมื่นเลยพี่
เฮ้ยเอาแค่นั้นเองเหรอ
เต็มเลยเต็มเลย
อ๋อหมายถึงว่าเก็บอีกสองหมื่นเป็นสามหมื่น
ครับ
ก็หวังว่าอยากให้ทำได้เหมือนกันเอายี่สิบสมัยในวันเดียวเลยได้ไหม
จะทำเต็มที่พี่
ทำเต็มที่นะอ่ะเดอะอู๊ดว่าไง
แม่เมื่อกี้พอเปิดรายการมาปุ๊บนี่นะเสียงแจ๋วกันเลยทีเดียว หน้าเก่าๆก็เยอะ หน้าดาวิกาก็เยอะ
หืม
หน้าใหม่ <laughs> หาเล็กๆก่อนจะทำงานถือว่าทุกคนนี่มีความพร้อมเพรียง รับกันทุกโกเลยทีเดียว พูดถูกจะหาเลยครับแรมครับ
เชิญคุณแม็กครับ ถึงขั้นไม่อยากจะลุกจากแท่น steel เลยทีเดียวคุณแม็ก
ครับ
นั่ง steal มันเพลินอยู่
ครับผม
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าพันครับผม
เก้าพัน ตามแชมป์อยู่แค่พันเดียวปัจจุบันทำอะไรอยู่คุณแม็ก
เอ่อเป็นนักดนตรีครับผม
เป็นนักดนตรี
ครับผม
พร้อมไหมดีกว่าไหนๆก็ลงมาแล้ว
ไม่พร้อม
เขาบอกไม่พร้อมเขาน่ากลัวไหมคนนี้
น่ากลัวครับน่ากลัว
น่ากลัวเขาบอกไม่พร้อมเราจะประมาทไหมคุณนัท
เขาถ่อมตัวจริงเขาเก่ง
จริงๆเขาเก่ง
เหรอ
ครับครับ
คุณรุตคุณมีความมั่นใจยังไงกับคุณแม็ก
ครับ เลือกคนนี้ผมว่าโอเคที่สุด
สีเขียวด้วยเขียวเหนียวซับ
สีเขียวด้วย
เออพร้อมไหมล่ะ
สีนำโชค
ก็ได้
อ้าวก็ได้ก็ไปครับ เริ่มต้นที่คนละหมื่นครับและลงมาตรงกลางเลยคนละ สองพัน เป็น สี่พัน กับรหัสภาพแรก จากลินจิมิน ที่มี สามพยางค์ ก่อนที่จะไปสอง อ้าวรหัสภาพจากลินจิมินมาครับสามพยางค์ แม่นครับ
กระบังหน้าปะ
กระบังหน้าถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับเป็นภาพของหญิงสาวที่มีกระนะฮะเต็มใบหน้าไปหมดภาพที่สองคือการ เอามือ มาบังหน้า ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นส้ม หรือเปล่าไม่ จะพูดทำไมอีกแล้ว เอาไปก่อนนะได้เป็น สี่พัน เป็น หมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ คุณนัทคุณต้องเร็วขึ้นนะเมื่อกี้คุณก็ไปตบกันแต่คุณเดินไปนะคุณไม่ได้วิ่ง ไม่ได้เล่นคนเดียวนะคุณป้องกันแชมป์อยู่คุณคือแชมป์คุณจำไว้ จะสู้เท่าไหร่ครับคุณมีอยู่ แปดพัน ตอนนี้
สองพันกันครับ
ฮะฮะฮะ
สองพันก่อนสองพันก่อน
สี่พัน
ลงมาเองเลยลงมาเอง
สองพันสองพัน
เอา สองพัน ก่อนนะ อ่ะยังดีกว่า หนึ่งพัน ป่ะ สี่พัน ตรงกลางครับ กับรหัสภาพต่อไปนี้ที่มี สองพยางค์ มาละรหัสภาพจากลินจามินครับ ได้ไหม อ้าวแมทครับ
เฮ้ย
เอ็นกลางหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ เดียวกอดอกหลังพิงพนัก
ครับ
พิงเข้าไปครับ
เจ้า
เบอร์แปดครับคุณ
มดครับ
คุณมดตอบว่า
เอนเอียงครับ
เอ็นเอียงถูกต้องครับ
เฮ้ย โอ้ จะบอกว่าเอ็นเอียงทำไมต้องเอาแปดมาหลอกด้วยวะ
ก็ถ้าเกิด N ไม่มีเลขแปดที่เขาไม่เอาเนี่ยมันก็ต้องออกเป็น N ไง แล้วเขาเอียงอยู่ไง อย่างที่เห็นนะครับว่าสีขาวนั้นเห็นชัดเลยว่าบ่งบอกว่าโฟกัสไปที่ตัว N และอย่างที่พี่อุ๊ดบอกว่าไม่มีเลขแปดเลยเขาเรียกไม้แต่ครูก็เลยกลายเป็น N ที่กำลังเอียงอยู่ แค่นั้นเองเกือบไปแม็กนั่นนิดเดียวเองนะครับส่วนคุณนัท นิ่งใช่ ก็โชคดีไปที่เราสู้แค่ สองพัน เนาะ ไม่งั้นอาจจะเสียไปมากกว่านี้แต่ถือว่า Davinci นะครับแบ่งกับคุณมดคนละ สองพัน ครับ น่าเสียดายนะครับโดน steal ไปแล้ว สองหมื่น ไม่ได้ละตอนนี้มี หมื่นหกพัน นะทั้งกระดานสองคนรวมกัน ลงมาครับ สี่พัน ตรงกลางครับ กับรหัสภาพต่อไปนี้ที่มี สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินครับ แม็กครับ
แบงก์กาโม่ครับ
แบงกาโมถูกต้องครับ โอ้โห ภาพแรกคุณแบงค์นะฮะนักร้อง วง Clash นะครับแล้วก็ภาพที่สองคือกากบาทที่เครื่องโม่นั่นเองก็เลยเป็นแบงค์ กาโม่ไปอีก สี่พัน ครับคุณแม็กครับกลับมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ สี่พัน ครับ
สุดยอดจริงๆเลยเชียวเห็นไหมเนี่ยขนาดยาวๆนะยังไม่ทันเลย คุณแม็กเป็นไงครับ
สั้นแต่ไวครับ
สั้นๆแต่ขยันสอน
คุณนัท คุณเหลือ สี่พัน ตอนนี้คุณแม็กคุณมีอยู่ หมื่นสองพัน คุณจะสู้เท่าไหร่ครับ
แปดพัน
ตั้งหลักก่อนพี่สองพัน
สองพัน ก่อนนะ แล้วถ้าไม่ได้อีกหรือไม่ได้ใช้สิทธิ์ทั้งคู่ รอบหน้า
แจกของ
ก็ต้อง <laughs> รอบหน้าก็ต้องหมดหน้าตักเนาะ
ครับ
ยกเว้นคุณแม็กตอบได้แล้วคุณจะแบ่งเล่น และรหัสภาพต่อไปนี้ครับเรามี ห้าพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ดูเหมือนว่าแชมป์ของเรานั้นจะตกที่นั่งลำบากซะแล้วล่ะครับถ้าข้อนี้ยังตอบไม่ได้อีกต้องเรียกว่าหลังชนฝาอย่างแน่นอนในช่วงหน้าเรากลับมาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลิ้นจือมิน มาจิคลีนไวเปอร์ไม้ม็อบพร้อมแผ่นทำความสะอาด สถานีบริการน้ำมัน พี ที
และรหัสภาพต่อไปนี้ครับเรามี ห้าพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินครับ ตอบมา
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
ถูกต้องครับผม อ่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ภาพแรกเป็นภาพของสามเหลี่ยมที่ถ้าดูดีๆมันไม่ชัดนะมันเบลออยู่ ภาพที่สองน้องมิวนิษฐาภาพที่สามคุณดา เอนโดฟินออกเสียงให้ถูกสามเหลี่ยม เบอร์มิวดานั่นเองได้ไปตอนนี้กลับมาเป็น หกพัน ต่อ หนึ่งหมื่น ครับ กลับมาละอ่ะ หกพัน ต่อ หนึ่งหมื่น คุณแม็ก สู้เท่าไหร่
สามพันครับ
เอ
นี่
อ
นี่
นักสุดยอด คนปากน้ำ
สามพัน เป็น หกพันตรงกลาง หวานไหมทีมซีลถ้าได้
โอ้โห
สามพันเลย
นี่ใส่น้ำแข็งกินนะกรับกรับกรับไปเลย
สองพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมา
เฮ้ย
นะครับ
มอมแมม
มอมแมม ถูกต้องครับผม้
เย
มอม แมมมอกับอมเนาะ
ครับ
มอม <laughs> มอแอมอเพราะว่าสุดท้ายนะภาพสุดท้ายเป็นม้าสองตัวมอม้าสองตัวมอสระแอ มอม้ามอมแมม น่าเสียดายคุณนัทนะเขาดึงกลับไปได้ หกพัน เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อ สามพัน ครับ
เอ้ย เยื่อ เยื่อ เยื่อ
ตอนนี้คุณจะสู้เท่าไหร่
สามพันเลยออิน
สี่พัน
ทำไมออินครับ
สี่ไม่ได้เขามีไม่ถึง
เอาสองสองพันพี่
สองนะ
ครับ
แปลว่า เที่ยวหน้ายังไงก็ต้องหมดหน้าตักถ้าคุณตอบไม่ได้ นะครับ มา สี่พัน ตรงกลางครับ สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินครับ สามพยางค์นะครับ ทีมสตีลเตรียมตัว น่าเสียดายมากทีมสตีลกอดอกหลังชนพนักครับ สตีล เบอร์ห้าคุณ
เต้ครับ
คุณเต้คุณตอบว่า
สัญญาบัตรครับ
สัญญาบัตรถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะคือภาพของการเกี่ยวก้อย สัญญากัน ภาพที่สองถ้าเกิดคุณเห็นคุณคงจะเรียกกันง่ายๆนะภาษาสมัยใหม่ใช่ไหมที่เราเองก็เรียกกันเป็นภาษาสากลว่า credit card แต่จริงๆเขาก็เรียกบัตรเหมือนกัน นะฮะสัญญาบัตรออกเสียงให้ถูกสัญญาบัตรไปแล้วครับ สองพัน ครับคุณเต้ครับ steal แรกหรือเปล่า
สองพันแรกครับ
สองพัน แรกเลยแล้วจะเป็น
ใช่ครับ
สองพัน สุดท้ายไหม
<laughs> ยังก่อนดีกว่าครับ
ยังก่อนดีกว่านะเดี๋ยวมาดูกันแต่ตอนนี้ แชมป์ครับ
คุณจะสู้เท่าไหร่ครับ
หมดหน้าตักเนาะ
หมดพี่หมดแล้วครับ
เพราะเหลืออยู่พันสุดท้าย ส่วนคุณแม็กมีเยอะเดี๋ยวก็ลงมา สองพัน เลยกัน <laughs> คนละพันอ้าวมา สองพัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคุณนัท แชมป์ของเรา รหัสภาพต่อไปนี้ครับมีหกพยางค์ ขอรหัสภาพจากลินจามินครับ
โอ้โห เรียกได้ว่ากดดันแล้วกดดันอีกครับสำหรับแชมป์หนึ่งสมัยของเรากับ หนึ่งพัน บาทสุดท้ายของเขา สิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้คือต้องตอบอย่างเดียว ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะพลาดแชมป์สมัยที่สองนี้อย่างแน่นอน สนับสนุนโดยโอวันติน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ตราโดนัท สมาร์ทโฟนหัวเว่ย พี สิบ และ พี สิบ Plus
รหัสภาพต่อไปนี้ครับมีหกพยางค์ ขอรหัสภาพจากลินจามินครับ คุณนะครับ ตอบครับ
โฟคามรามเทพ
อะไรนะครับ
โฟคามรามเทพ
ไม่ใช่ครับ ใช่ไหมแม็ก ไม่ใช้ ทีมสตีล
เลย
ไม่ทันแล้วกอดอกหลังพิงพนักสตีล เบอร์ยี่สิบเอ็ดคุณ
กอล์ฟครับ
คุณอ๊อฟตอบว่า
จตุคามรามเทพครับ
แน่นอนที่สุดถูกต้องครับผม เรื่องแบ่งกับดาวินชีนะฮะคนละพันคุณอ๊อฟคุณสตีลมาเท่าไหร่แล้ว
สามพันครับ
รวมแล้วนะ
ครับผม
สามพัน ภาพแรกนะครับเป็นภาพของสีครามนะฮะที่กำลังถูกเทลงไปในโอ่งนะฮะสี่ภาพ หรือที่เขาเรียกว่าจัตุนั่นเองนะครับภาพที่สองเป็นพระราม แต่ภาพที่สามบอกไม่เอาพระก็เหลือรามะ เทพโพงามเป็นจตุคามรามเทพเก่งมากครับคุณอ๊อฟครับ และคุณก็สามารถปิดจ็อบนะครับผมทำให้คุณแม็กซ์ขึ้นเป็นแชมป์คนใหม่ด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับผม และขอเสียงปรบมือให้กับคุณนัท แชมป์หนึ่งสมัยของเราด้วย เหมือนจะแพ้เกมแต่ก็ได้เป็นหมื่นหนึ่งนะแต่สุขภาพ ห้ามแพ้ ลินจิมินครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อ้าวเสียงปรบมือดังๆครับเชิญครับ เมื่อกี้ถึงดิ้นเลยทีเดียวนะ
ครับ
เขาก็อุตส่าห์โฟคามมาแล้วเนี่ย
ใช่
แล้วคุณก็ยังเอ๋ออยู่
เอออยู่
ยังเอ๋ออยู่ว่าทำไมเขาถึงผิด <laughs> ลืมถอดรหัสไปเลย เออนั่นน่ะสิผมก็แค่คิดว่า มันน่าจะได้ไปแล้วเขาตอบให้คุณไปหมดแล้วนะ
ขอโทษครับ
ไม่ไม่ต้องขอโทษผมขอโทษตัวเองครับผมแต่นะครับบวกกับของเดิม
เก้า
หมื่นหนึ่งกับ เก้าพัน เป็น
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแชมป์สมัยแรกสดสดร้อนๆและทันทีฮะกำลังจะขึ้นป้องกันสมัยที่สองตอนนี้ work มากคุณอุ๊ด
สุดยอด
ส่งมาใหม่สิ
ไม่ต้องส่งแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวส่งไปปราบอีก
อะไรนะ
ไม่ต้องส่งมาแล้ว
ไม่ต้องส่งมาแล้วเขาว่าอย่างนั้น
แหม่อยากจะบอกว่าคุณนี่คือเป็นมันสมองของคนปากน้ำเลยนะเขาเป็นคนสมุทรปราการ
ผมคนบางพีครับ
คนบางพี จังหวัดสมุทรปราการ
ครับผม
เดี๋ยวต้องเจออีกคนนี้ครับผม พร้อมยังครับ
เฮ้อ
ไปเฮ้ย โอ้ยไปไวๆเลยดีกว่าพี่น้อง
อ่าพอ แรนดอม
แรนดอม
เบอร์สิบเอ็ด มาเลยครับคุณเบนครับ เซ็งไหมเขาส่งคนนี้มา
เซ็งสิครับ
เซ็งใช่ไหม
ส่งใครมาก็เซ็งอะครับผม
อ่าฮะ มีมันลุ้นตลอด
ใช่ครับ
คุณเบนคุณเป็นคนบางอะไรครับ
บางบางอาจันครับ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับคุณเบนครับ
ทำขายของออนไลน์ครับผม
ขายของออนไลน์นะครับ
ครับ
อย่าไปบอกเขาเลยเขามาเก็บภาษีเรา
ขายใน ไอ จี ด้วยนะฮะเอาชื่อร้านได้ไหมครับ
อ่าได้ครับผม
ได้จ้ะ
ได้ได้
สกาป้า Official ครับผม รองเท้าผ้าใบครับ
ลองไปสะกดกันเอาเองนะครับผมสกาป้า
ใช่ ครับผม
Official
ครับ
น่ากลัวไหมสำหรับคุณเบน
น่ากลัวครับ
น่ากลัวคุณรู้ทางเขาไหม
น่ากลัวว่าผมจะชนะเนี่ยครับผม
นั่นไง อ่า คุณว่าไงเพื่อนคุณก็บอกกับคุณแบบนี้
ตาแรกรู้กันเลยครับ
อ่า
ครับผมถ้าตาแรกคุณได้ตาที่สองผมจะเล่นห้าพัน
เออเฮ้ยเฮ้ย
เห็นชื่อไหมฮะชื่อครับผม
เออ
เบนแปลว่าความดีทั้งห้าฮะ
ห้าร้อย
ห้าพันครับผม
ห้าพัน เอานะ
ครับ
ขอดูป่ะ
ไป
ลืมถามกลับ อ่ะแล้วถ้าเกิดคุณได้อะภาพแรก
ผมได้ผมก็ห้าพันครับผม
เอ อ
ตาที่สองผมห้าพันอยู่แล้ว
เออเออ
เดี๋ยวคือยังไงคุณก็จะสู้ห้าพันถ้าคุณต้องสู้
ใช่ครับผม
คุณอะ
โอ้ยพันเดียวก็เหลือแล้วครับผม
<laughs> ไม่ยอมปล่อยแชมป์ไปง่ายๆแต่คุณเบนเขาลงมาแบบไม่มีอะไรต้องเสีย
ครับ
เพราะยังไง เราเป็นคนลงให้คุณเนาะ
ใช่
คนละหมื่นเริ่มครับและลงมาเลยคนละ สองพัน ตรงกลางเป็น สี่พัน กับรหัสภาพแรกซึ่งทุกคนคงอยากจะเห็นมากๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น สามพยางค์ รหัสภาพจากลินจามินมาครับ
นอนกลางวันครับ
แชมป์ครับ อะไรนะฮะ
นอนกลางวัน
ไม่ใช่ครับ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ห้าวินาทีคุณเบน ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกระซิบอะไรกันอะ
ดู ด้วยความเป็นเพื่อน
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอครับ
เขา เดี๋ยวก่อนมาซีลกันก่อนเอาก่อนอก
ไม่ต้องตะเลวนะ
หลังพิงพนัก ซีล สิบเจ็ดคุณ
อังุน
เพียวครับ
คุณเพียวคุณตอบว่า
ฝันมันอยู่ตรงกลางไง ฝันกลางวันครับ
ฝันกลางวันไม่ได้ฝันแล้วมันจริงคุณได้ไปเลย สองพัน ครับ เอ่อทีมงานฮะ กรีดออกนอกหน้าไปไหม
เออไอ้พวกนี้คนละรอกรีดตบได้มันกรีดจังเลยมันทีครูสลามเงียบกันหมดเลย
อ้าว
เออไอ้พวกนี้เนี่ย
ภาพแรกคือภาพของเลขหนึ่งหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า one number one นะฮะเลขหนึ่ง ภาพที่สองเป็นภาพของผู้หญิงที่กำลังนอนหลับตาและคิดถึงแฮมเบอร์เกอร์อยู่ นะครับซึ่งดูจากทรงแล้วไม่น่า แต่เชื่อถ้าเกิดดูแล้วน่าจะนะเป็นนางแบบอะไรสักอย่างนางแบบกินเยอะมากนะครับผม แล้วไม่อ้วนภาพสุดท้ายฮะจันทร์อังคารพุธพฤหัสก็คือเป็นเรื่องของวันอีกเพราะฉะนั้นเขาฝันอยู่ท่ามกลาง วันและวัน นะครับในแบบอังกฤษและไทยอ้าว
อดเล่นห้าพันเลยครับผม
ใช่แต่เดี๋ยวได้มีโอกาสแน่นอน
ตาสามไม่เกี่ยวนะ
นะ
เมื่อกี้ตกลงกันตาที่สอง
แล้วไงต่อ
ตาที่สามไม่รู้แล้วครับ
โอเค อ่ะมาแรงมากซะจน
เฮ้ยไอ้คนบางระจันนี่มันเอาตัวรอดเก่งเนาะ
ซะจน ซะจนนอนกลางวันแล้วยังแปลต่อไม่ได้เนี่ยนะ
อยู่เป็นครับผม
อ้าวมาสี่พันตรงกลางนะครับจากคนละสองพัน สี่พยางค์ นะครับสำหรับภาพต่อไปนี้ ขอรหัสภาพจากลินจามินครับ
แหมน่าเสียดายจริงๆครับคุณผู้ชมที่เวลาวันนี้หมดลงอีกแล้วล่ะครับและในวันพรุ่งนี้เราขอพักความสนุกเอาไว้ก่อนแล้วกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ